อาเนียชอบดูช่องนี้ แค่เพลงเปิดก็สนุกแล้ว อาเนียตื่นเต้น
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick และในตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงแนะนำหนังสือที่ฉันจะเอามาแนะนำให้กับทุกคนในครั้งนี้นั่นคือเรื่องนี้นะฮะ ซ่อนเร้นเล่นบทลับนั่นเองนะครับผมนะเรื่องนี้ก็ลิขสิทธิ์อยู่กับทางตัวของ First Page Pro นะครับผม ในปัจจุบันนะครับผมนะเล่มไทยเนี่ยออกมาแล้วทั้งหมด1เล่มนะฮะอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยเนาะส่วนตัวของฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมเขาถึงเล่มที่2แล้วนะครับนะก็ห่างกันแค่เล่มเดียวเองนะครับผมนะไม่ได้ห่างกันไกลมากนะครับผม ทีนี้นะครับผมนะเราก็มาดูตัวของรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผม ตรงหน้าปกนะครับผมนะเอาเลยนะฮะ <laughs> นะเริ่มถอดกันแล้วนะครับผมนะก็จะเป็นตัวของ2ตัวละครเอกหลักของเรื่องนะครับผมที่เราจะได้อ่านกันในเรื่องนี้นะผมนะอีโอกับตัวของมิสะนั่นเองนะครับผม เนาะ เนี่ยกำลังถอดเสื้อกันเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นตรงสันของเรื่องนี้นะครับผมเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับตรงของตรงสันเนาะนี่นะ ให้ดูนะครับเวลาไปซื้อจะได้หาง่ายๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับผมนะด้านหลังก็ มีในเรื่องย่อนะครับผมนั้นเรื่องย่อให้อ่านอยู่ตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่าในเรื่องย่อเนี่ยยอมรับว่าต้องซื้อค่อนข้างเล็ก <laughs> ค่อนข้างเล็กมากเลยนะเวลาอ่านมันต้องแบบ ต้องเอามาจ้องใกล้ๆหน่อยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวของ EO นะครับผมนะกำลัง <laughs> โดนมัดมืออยู่นะครับผมเนาะ นะยูริโรแมนติกนะเหมาะสำหรับ20 ปีขึ้นไปนะครับผมเนาะ นะอันนี้คือบอกจากข้างหลังนะครับผมที่มาดูปกข้างในกันบ้างนะครับผมนะปกข้างในของเรื่องนี้ นะครับผมเนาะก็ เอาตรงนะข้างในเนี่ยฉันค่อนข้างชอบประมาณหนึ่งนะคือเหมือนกับว่าตัวของคนวาดเนี่ยเขาแบบ เขาเล่า story อ่ะ <laughs> เขาเล่า story ว่าแบบ กระบวนการทำเรื่องนี้นี่คือแบบเขาคิด อะไรยังไงอยู่หรือพวกนี้นะครับผมเนี่ยอันนี้คือแบบว่าเหมือนมาเผยแบบ concept แรกแล้วพวกเนี้ย <laughs> ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นตัว final ที่อย่างพวกเราอ่านกันนะครับผมเนาะ นะครับผมนะเอาไว้ซื้อเล่มแล้วค่อยไปอ่านกันแบบลึกๆนะครับ <laughs> ทีนี้ก็มาดูข้างในกันบ้างนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะนะครับผมเปิดเข้ามานะครับผมนะก็จะเป็นหน้าสีของเรื่องนี้นะครับ นะ นี่ นี่เป็นหน้ายาวติด2หน้าเลยนะครับผม จำนวนตอนนะครับผมนะจำนวนตอนก็จะมีอยู่ทั้งหมด นี่ครับผมนะ5ตอนนะครับผมแล้วก็จะมี What If Were นะครับผมความร้อนของอีโอนะครับผมอันนี้เป็นตอนแถมนะครับผมอยู่ช่วงท้ายเลยนะครับเป็นช่วงที่แบบว่าน้องอีโอมโน ของตัวเองไปเรื่อย <laughs> นะครับผมเนาะ มาดูลายเส้นโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะทำการ เปิดให้ดูนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับผมไม่อยากเปิดกว้างไปมากกว่านี้ ตัวเรื่องนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของผู้หญิงคนนี้ นะครับผมนี่นะครับ นี่คนนี้นะครับผมนั่นคือตัวของมิสะนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสาวดิ้งนะครับผมนะเป็นสาวดิ้งที่บอกว่าเรียกว่าสวยที่สุดในร้านนะครับผมนะดึงดูดแบบว่าพวกลูกค้าผู้ชายได้อย่างดีเลยนะครับผมแต่ว่าตัวเธอนั้นเนี่ยมักจะทำงานแค่ในสถานที่ของตัวเองนะก็คือลูกค้าหลายคนเนี่ยพยายามชวนเธอแบบไปนอกรอบแล้วพวกนี้แล้วแต่เธอจะปัดแบบว่าปัดปฏิเสธไปตลอดนะครับผมนะเพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆข้างในเนี่ยเธอนั้นเนี่ยไม่ได้ชอบผู้ชายนะครับผมนะเธอนั้นชอบผู้หญิงนะครับผมในช่วงหลังเลิกงานเนี่ยเธอก็มักจะมาที่บาร์เนี่ยครับผมนะบาร์ คาไมนะครับผมนะเป็นบาร์แบบว่าเลสเบี้ยนนะมีแต่ผู้หญิงทั้งร้านนะครับผมนะเธอมันเนี่ยมักจะมาทุกครั้งนะครับผมหลังจากเลิกงานนะครับผมนะมาหาแก้เซียนตัวเอง <laughs> นะครับผม แต่ว่าในช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมนะก็ตัวของมิสะเนี่ย ได้มีโอกาสนะผมนะพบเจอกับ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมนะที่แบบว่าเหมือนกับว่าหลงเข้ามาที่นี่นะครับผมนะลองมาเที่ยวนะครับผมนะตัวของมิสะเนี่ยก็แบบว่าถามว่าแบบหลงทางอะไรมาหรือเปล่าพวกนี้นะผมแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือเนี่ยก็คือมาแบบว่าเหมือนกับว่าจะหามาลองเฉยๆนะเพราะแบบว่าโดนเพื่อนเป่าหูมาอะไรนี้นะอยากให้เพื่อนแบบว่าอยากให้เธอนั้นเนี่ยออกมาเที่ยวบ้างพวกนี้นะครับผมนะซึ่งตัวของมิสะนั้นเนี่ยเห็นว่าแบบเนี่ยน้องคนนี้เนี่ย ดูแบบไม่มีคนไกด์ให้นะครับผมนะเธอก็เลยว่าอาสานะครับผมนะลากเข้าร้าน <laughs> นะครับผมนะพามารู้จักอีกโลกนึงนะครับผมนะโลกที่แบบว่ามีแต่ผู้หญิงล้วนๆนะครับผมผู้หญิงรักกันเองนะครับ เราดึงเข้ามาในร้านนี้นะครับผมนะซึ่งก็ได้เปิดโลกให้กับ น้องผู้หญิงคนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะในคืนนั้นนะครับผมนะที่ตัวของมิสะนั้นเนี่ยลากเธอเข้าไปที่บาร์แห่งนี้นะครับพอหลังจากจบคืนนั้นไปนะผมนะผ่านไปเป็นปีกว่าๆเลยนะครับผมนะที่แบบว่ามิสะไม่ได้เจอกับผู้หญิงคนนี้อีกเลยแต่ว่าเพื่อนที่ทำงานนะครับผมไม่ใช่เพื่อนที่ทำงานสิ แต่ว่าสาวอยู่ที่ร้านบาร์นะครับผมได้พูดถึงแบบว่าน้องดาราคนนึงนะครับผมเราต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับผมนะเนี่ยพูดถึงน้องดาราคนนึงนะครับผมนะที่แบบว่ากำลังเป็นเด็กใหม่มาแรงนะครับผมนะเป็นที่พูดถึงอยู่นะผมนะมีผู้หญิงในร้านหลายๆคนค่อนข้างชื่นชอบนะครับผม เนาะซึ่งเผอิญนะครับผมนะตัวของมิสะเนี่ยได้มีโอกาสนะครับผมนะได้ไปรับชมกองถ่ายนะครับผมนะพอดีกองถ่ายมาถ่ายอยู่แถวนั้นบริเวณนั้นพอดีนะครับผมนะตัวของ สาวคนอื่นในร้านเนี่ยก็คือลากเธอไปด้วยนะครับผมพอมิสะเห็นนั่นแหละ ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆจังเลยนะปรากฏว่าใช่เลยนะครับผมเป็นคนที่มิสะเนี่ยเคยลากเข้าร้านไปเมื่อช่วงตอนนั้นนะครับผมเนาะ พอตัวของอิโอเนี่ยเห็นตัวของมิสะปุ๊บก็เกิดอันเลยนะครับผมนะเกิดว่าแบบเฮ้ยในที่สุดเราก็ได้เจอกันอีกนะครับผมนะเพราะว่าตัวของ น้องอิโอเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างนะครับผมนะที่ต้องการจากตัวของมิสะนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมนะเรื่องราว ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนะครับผมนะที่มีอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างบิดเบี้ยวนะครับผม ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมถ้าพวกคุณเห็นปกกันก็น่าจะพอเดากันได้นะครับผมว่าจะเป็นแนวยูริประมาณไหนนะครับผมแน่นอนนะฮะเป็นแนวยูริเน้นความ erotic นะครับผมคือเรื่องนี้เนี่ยจะค่อนข้างต่างจากแนวติดเรทเรื่องอื่นของ First Page ที่เอามา LC ก่อนหน้านี้นะครับผมนะเรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้จะเป็นแบบ จะเป็นเน้น อีเซ็กเอาบันเทิงอะ <laughs> เน้นอีเซ็กเอาความมันนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย จะค่อนข้างเน้นหนักเป็นความ erotic นะครับผมก็คือตัวเรื่องเนี่ยอย่าง2ตัวละครเอกหลักอย่างมิสะกับตัวของ อิโอนะครับผมนะตัวของมิสะเนี่ย จะพยายามบิวตัวของอิโออยู่ตลอดอะพยายามบิวให้แบบตัวของอิโอเคลิ้มตามเนี่ยให้เราคนอ่านได้เคลิ้มตามไปด้วย <laughs> นะครับผมนะคือแบบว่าพยายามบิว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 ไปเรื่อยๆนะผมนะให้เคลิ้มตามแบบว่าสุดๆก่อนแล้วค่อยลงมือนะครับผมลงมืออีเซ็กนะครับผมในเรื่องนี้จะเป็นประมาณนี้ครับนะคือเขาจะแบบว่าเขาจะบิวก่อนเขาจะบิวอารมณ์ก่อนบิวบิวบิวแล้วค่อยอีเซ็กกันอะไรพวกนี้นะครับผมในเรื่องนี้จะมาทางนี้เลยนะครับผม แล้วก็พวกฉากอีเซ็กเนี่ยก็เรียกได้ว่า นะเผ็ดร้อนแซ่บนะครับผมในเรื่องนี้นะตอบโจทย์สาย erotic ยูริดีนะครับผม และก็ เนาะคือ2ตัวละครเอกนี้เนี่ยก็คือแบบความสัมพันธ์ของเขาในตอนนี้นะคือยังไม่ใช่ sex friend กันนะ <laughs> นะคือแบบคือตอนนี้เหมือนแบบเหมือนต่างฝ่ายต่างเหมือนสนองความต้องการแก่กันน่ะคือฝั่งน้องอีโอนี่คือแบบคือพอเจอตัวของ เขาเรียกว่าไงล่ะ พอเจอตัวของมิสะ ลงมือคืนเดียวทีเดียวปุ๊บน้องเหมือนรู้ taste ตัวเองอะ <laughs> เหมือนรู้ว่าแบบตัวเองต้องการอะไรเนี่ยพยายามตามหาตัวของมิสะตลอดใช่ไหมน้องอีโอเนี่ยพอเจอทีนี่คือตามติดแจ้เลย ตามติดแจ้เป็นอันเลยอะเนาะคือเหมือนกับว่ามีแค่คนคนนี้ที่แบบว่าสนองความต้องการของคุณเธอได้อะฮะน้องเขาเลยแบบว่าตามติดตัวของมิสะอยู่ตลอดนะครับผมอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบลึกๆในใจน้องก็น่าจะแบบชอบมิสะแต่ว่าน้องเขาอาจจะไม่รู้ตัวคือน้องเขาเนี่ยเรียกว่ายังใหม่กับเรื่องอะไรพวกนี้นะครับผมนะคือยังไม่รู้ตัวเองอ่ะคือยังไม่รู้ว่าแบบตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยคือร่างกายมันไปแล้วแต่ว่าใจของตัวเองนี่คือแบบไม่รู้เหมือนกับว่าเอ๊ะเราชอบอะไรแบบนี้จริงไหมเรื่องพวกเนี้ย <laughs> แต่ว่าร่างกายน้องไปแล้วอ่ะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวต้องค่อยๆเปิดแบบ ระวังระวังหน่อยนะเดี๋ยวมันจะติดแจ้ <laughs> เดี๋ยวมันจะติดแดงนะครับผมนะในขณะที่แบบฝั่งมิสะนี่คือแบบเป็น feeling ก็คือยังไงก็ได้อะคือขอให้ได้เอาสนองความเสี้ยนอะคือนางได้หมดอะไรพวกนี้นะผมแต่ว่าถ้าคุณอ่านไปเรื่อยเนี่ย ก็จะพอแบบว่ารู้สึกได้ว่าแบบลึกๆในใจตัวของมิสะนี่คือก็ชอบอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน <laughs> แต่ว่านางแทบจะไม่แสดงด้านความชอบแบบในเชิงความรักออกมา <laughs> แต่ว่าลึกๆนางนี่คือแบบอาจจะมีแบบว่าสักเสี้ยวนึงอะไรเงี้ยบางซีนที่มันโผล่มาแบบไม่กี่หน้านะครับผมที่แบบว่า นางน่ะแบบว่ารู้สึกแบบหลงรัก เด็กผู้หญิงคนนี้อะไรพวกนี้นะครับผม เนาะคือมันจะว่ามันจะมาแบบว่านิดเดียวจริงๆนะครับผมนะที่แบบว่ามิสะจะแสดงด้านนั้นออกมาปกตินางจะแบบแสดงด้านเนี้ย <laughs> ด้านที่ดูแบบ ดูเป็นคนแบบว่า ช่างหัวมันอะไรพวกนี้ขอแค่ให้ได้แก้ความรู้สึกของตัวเองอะไรพวกนั้นนะคือนางจะมาทางนี้ตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับผมนะเอาง่ายคือโดยรวมคือเรื่องเนี้ย ตอบโจทย์นะครับผมตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากอ่านแนวยูริแบบว่าเน้นความ erotic นะอีเซ็กแบบแซ่บๆเผ็ดๆนะครับผมในเรื่องนี้นะตอบโจทย์คุณ นะครับผมเนาะก็ถ้าณเวลานี้นะของ First Page Pro แนว erotic นี่คือเรื่องนี้คืออันดับหนึ่งแล้วนะครับผมเรื่องอื่นนะเรื่องอื่นมันอีเซ็กก็จริงแต่ว่ามันแบบ ความ erotic มันน้อยอ่ะ <laughs> มันเหมือนมันเอามันกันมากกว่า <laughs> มันเหมือนมันอีเซ็กเอามันกันมากกว่าแต่ว่าเรื่องนี้คือแบบ มันอีเซ็กแบบแซบอะ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันคือฉันพยายามแยกแยะความอีเซ็กกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ในเรื่องอื่นอีเซ็กเอามันเรื่องนี้มันอีเซ็กเอาแซบอะฮะ ประมาณนั้น นะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการแนะนำเรื่องนี้นะครับผมนะใครอยากได้แนวยูริ erotic นะผมก็ไปหาจัดมาได้นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะแต่ว่าถ้านับแบบว่าแนวติดเรทของ First Page นะตอนนี้ฉันให้เรื่องนี้ไปที่2 <laughs> อันดับหนึ่งยังเป็น Android เหมือนเดิมAndroid มันตอบโจทย์ฉันในแง่ของความบันเทิงไงคือฉันไปอ่านเพื่อเอาความบันเทิงเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้คือแบบ พอมาอ่านแล้วแบบมันตอบโจทย์ในแง่ของความแบบคนอยากอ่านยูริ erotic อะ <laughs> นะ นะนี่น่าจะเป็นแบบว่า น่าจะเป็นเรื่องเดียวเลยมั้งที่แบบว่าเน้นความ erotic แบบเนี้ยนะครับผมนะที่แบบว่า First Page เขาเอาซีขึ้นมานะครับผมแล้วก็ ไปหาซื้อกันได้นะครับผมนะพูดรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยให้ไปซื้อกันเนี่ย <laughs> นะครับผมนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมนะเราฉลับไปสักหน่อยหนึ่งไหม แบบฉาก แบบเลทเนี้ย เอาอันนี้ซะหน่อยกำลังล้วงกันแล้ว <laughs> อะไรพวกเนี้ยเนี่ยคือช่วงบิวเนี่ย นะ เราแวบๆมาให้ดูสักนิดนึง <laughs> นะครับผมนะก็โอเคครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมนะสำหรับครั้งนี้ขอลาไปก่อนนะผมนะบ๊ายบายทุกท่านครับ นี่น่าจะเป็นวิดีโอส่งท้ายปีเลยมั้ง <laughs> นะคือหลังจากนี้น่าจะไม่ได้มีวิดีโอพักหนึ่งแล้วสำหรับปีนี้นะผมในอันนี้คือน่าจะเป็นวิดีโอตัวสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นการ สั่งลา <laughs> ของการแนะนำของปีนี้นะครับผมนะเรื่องนี้คือเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ เรื่องถัดไปในปีหน้านะครับผมนะคราวนี้ลาจริงๆแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในปีถัดไปครับผมมาที่ว่าแน่ยอมแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้